เปิดแล้วบัดนี้
รูปอันนี้
เมนูอะไรคะ สวัสดีจ้า
ตรงนี้
คุณนายแม่ทำอะไรเมนูแรงนะจ๊ะ เมนูแรงก็ใส่อันนี้นะคะ แม่มึงเส้นวุ้นเส้นหลายโพดติเนาะ
สิบ่ได้ปักใส่ถ้วยออกไว้ก่อน
หึกะว่าให้บักแตงมันสุกจักนิดนึงซั่นเด้
ทางของมาน่ะ
เบิ่งพี่น้อง มื้อแลงมีมีหยังเมนู เมนูเด็ดคุณแม่ มาเบิ่ง
มันจะบอกร้านถือไหมร้านถือเสียเอาเอาไปใช้มันร้านพวกน้ำยาปรับผ้านุ่มน่ะ
เมนูเด็ดจ้า เอาเร็วๆเด้อเกี่ยวกระเทียมเด้อ เกี่ยวแล้วก็จวดมาเลยเด้ เกี่ยวแล้วก็จวดมาเลยไม่ได้ใส่หลายดอกนิดเดียวพอ พอพอจวดให้มันแหมๆแล้วก็เอาปิดไว้เลย ปิดไฟเลย
โอ้ยถุงใหญ่ดิถุงละสิบห้าบาทถุงใหญ่แต่ว่าเขาขายถุง
นี่ค่ะพี่น้องค่ะ รสชาติเว้ยหน่อยโพดกระเทียมก็ได้
เอาก็มีซ้ำนี่
นั่นแม่อยู่ถุงคือบ่ทุบใส่น้ำกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำไอ้นั่นก็ได้
เออมาทุบมาเอามาใส่อีกมันหน่อย ใส่กระเทียมเจียวหลายๆตัวมันยังแซ่บหอม
ขอในตัวขอจักหน่อยนะ
ซื้อหยังค่ะมันหนาวเอาได้ต้อง
โอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องค่ะปรุงลงเลยก็ได้ติ
กินแล้วไปนั่งรอหรือห้องน้ำเลย
หนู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 มายกอันนี้ลงให้แม่หน่อย พอแล้ว ยกยกตั้งตรงนี้ เออ พอแล้วก็ดับไฟเลย เออหมักแตงมันจะเปื่อยโพดมันจะไม่อร่อย
แม่ดับฟังอะไรเนี่ย
จืดต้มจืดไก่นะลูก ต้มจืดไก่นะคะ ปิดเลยค่ะ
พ่อไปเนี่ย
ปิดเลย เอาพอแล้วเอาคือเบาน้ำมันไม่แย่นั่นมาใส่บ้านทุบติ
โอ้ เรากำลังคุมแม่
โอ้ยมามาเอามาสีข้านทาแล้ว
แล้วยืมได้ไหม
เอามา อันนี้คือต้มจืดหมู ต้มต้มจืดไก่พะนะพี่น้องคะเอาจวดเลย
นั่งอยู่ไปกินแล้ว
นั่น นั่นแหละ
แต่เด็กใหม่มา
เอาผักชีหอมมาบัดนี้
นี่มือแรกน่ะเขามาขายอันนี้ยัง
ชีหอมมาใส่
เด็กหน่อยซื้อบัดนี้กินมานี่ขี้แตกเลย
นั่น อ๋อ ซีมเบิ่งดูบัดนี้นัวบ่ คนให้มันเข้าๆกันแล้วก็ซีมเบิ่ง อร่อยบ่ คันบ่อร่อยก็ใส่อีก
งามนะบัดนี้
ฮะ
แม่มัน มันเอามันนัวไหมอ่ะ มันจืดแบบไหนจืดเอานัวไหมอะ
เอาคันว่าจืดเนาะก็จืดพอดีนั่นล่ะ
ต้องกับพัดเหรอ อันเอาว่าแม่ไก่ พ่อละเตี๋ย ลองงงในชีวิตคน
พอละ เรียบร้อยแล้ว
แซ่บ
ช้าเกินไป
หยาดมันหัก
ช้าเกินไป ใส่อีกจักหน่อยเนาะ
ฮะ
ใส่อีกจักหน่อย บ่แม่นต้มจืดดอกต้มนัว ต้มนัว ไปบัดนี้ไป
แม่สิชื่ออะไรไป
ลูกก็เอาไปเที่ยนึงแล้วก็มาเอาอีกรอบนึงก็ได้ เออ นี่ค่ะพี่น้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
ดูซิมันจะสวยมากเลยนะแม่
เอามาซีมดูบาดนี้ คุณตุกมาซีมดูตุก
มัดก่อนเรายังมัดมัดเลย เราจะทำงาน เราจะทำงาน
คิดว่าพอแล้วนะ
เดือดร้อนยังขยางอ่ะสะกิด
ชิมให้แม่หน่อย
มาผัดให้หน่อย
คิดว่าพอดีแล้วนะ คิดว่าพอแล้วนะ
ทำไม่เป็น
คิดว่าพอดีแล้วแหละ
ฮะ เอาอย่างอีกบ่
พอดีแล้วแม่
กะซ้ำนี่ล่ะต้มจืดบ่แม่นต้มนัวเนาะ
จ้ะ
เอาไหมล่ะเธอเอาไหมล่ะ
บ่แม่เอาไปเลย
ถ้าเอาก็ตักเอาเอาไหมนุ้ย เอาไหมเอาสักถ้วยไหม
ไม่ หนูมีแนวกินแล้วขอบคุณค่ะ ยามนอนจะกะมัดท่านได้แค่ออก
เนี่ยค่ะพี่น้อง อันนี้แม่ครัวหัวปลา สิเฮ็ดเอ่อเมนูอิหยังบุ
ผัดเปรี้ยวหวานจ้ะ
ผัดเปรี้ยวหวาน ของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วก็ไปค่ะ
ผม ดอยเลยล่ะ
มื้อใดคันบ่เฮ็ดมันก็อยากเฮ็ดเด้เนาะมันเคยเฮ็ด <laughs> ผู้ใดก็จ่มแต่ว่าโอ๊ยครัวลำเพลินคือบ่มาเฮ็ดกับข้าวแหน่น้อว่าเด้ อย่าล้มเด้ คันล้มนี่
ฮะ เอาภาษา
เหี่ยใส่หน้าผากเด้นั่น
กินบ่เนี่ยให้กินบ่
คันอยากเดี๋ยวสิไปตักเอาดอก
เอาเธอคือบ่ตักไปโลด
<laughs>
มันบ่ทันได้คิดอย่างนี้
อันนั้นนั่นตำซั่วเฮาเด้เอาไปแล้วบ่
ลูกไผ่ใหญ่อย่างนี้
ฮะ ฮะ
สวยนะไม่ยิ้ม
ลูกไผใหญ่เขาบ่กินดอกเขาบ่ได้ง้อ เขาบ่ได้เงิด
เจ้าของรถเพิ่นไปซ้าย
เจ้าของรถบ่อยู่ค่ะ
เอาไปแล้วไปแล้วเอา
เพิ่นไปไสล่ะ
ซุปเปอร์สตาร์
โอ้ไปจวดอีกแล้ว
โพดแล้วโพดแล้วโพดแล้ว
หลังเวทีครับนี่
คือมาแต่เว้นตั้งแต่เอิ้นขวัญให้ในเปียง
มาเด้อขวัญเอ
ขวัญเอ
สมาเงิด้แท้
ย
เฮ้ยขวัญเอ้ยโอ้ยมันขึ้นเอิ้นข
้ย
<laughs> เออ
วัญ โอ้เด็กๆทำไรลูก
อืม
มาจังไหน
สู้มือจะว่ามืดว่าดำบัดมือนี้คือมาแต่เว้นแท้บู
เออคนมันมีเวียกมีธุระธรรมดา
เอ อโอ้ยเนาะเว้าน้ำยากเนาะเว้าน้ำซุปเปอร์สตาร์นี่เนาะ
เปิด ป่วยไอ้ไอ้ ไม่ยอมคุณกระจกขึ้นน้ำแน่ เออหวัดดีแม่สุภาพ
ไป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 
โอ
คุณนายแม่มาทำอาหาร
้ เออ
ต้มเสโอ้ต้ม
มาเห็นอย่างแน่ล่ะ
ต้มจืดต้มจืดไก่
โอ้ต้มจืดไก่
สดร้อนๆ
โอ้สดร้อน
อืม น้ำยากลับไปเอา
ๆครับ
แซ่บแซ่บ
อืมเข้มเข้มมาติ
<laughs> นัวนัว
หลังเวทีวันนี้ครับ
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
อาจจะคำจะนะครับเดี๋ยวมันยุ่งครับ เพราะว่าได้ยินมา ปั๊มสถานที่
โอ้ย
เดินทางมาสองร้อยกิโลครับแต่ว่าจะ
เอามัน มา กินตำซั่วเฮากินตำซั่วซะเกิน เอาเก้าอี้มาเก้าอี้อีกุ้งอยู่ทางไหน เก้าอี้อีกุ้งมานั่งโอ๊ยบักทั่วหมู่บ้านเป็นแต่เสียเสียดายที่คือบ่ผัดเนี่ยนี่แหม น่าสิเอาไปผัดเนาะ ผัดใส่ไก่แหม ผัดอันนั้นแหมผัดกะเพราไก่แหม ไป เก้าอี้เก้าอี้อยู่พุ่น มันเอาลงรถไป เออพุ่นอยู่ทางพุ่น
ครับอันนี้สวัสดิการน้ำ
อันนี้
สวัสดีคร
ตำซั่วไม่กินัตำซั่ว
บ
พุ่น
ร้านแม่สุภาพ
โอ้ย
หลังเวทีครับ
เอาเข้ามาแล้วแถวันนี้เมื่อวานคือมาอยากมากเลย
น้องพี่น้องกินตำซั่วห้องทองก่อน จังไรจังกินข้าวอันนี้กินตำซั่วเรียนสิ
เออวันนี้คือมาเร็วยังวะ เมื่อวานเนี่ยเขามาล่อทำสัญญาจนว่าจักเมื่อยจนว่าพ่อหนี
เคี่ยงเขาบ่นี่เฮาเคี่ยงเขาบ่
เที่ยงไผ
จักแล้ว
เที่ยงตัว เขาโตะมาต่างหากอยู่ที่หลัง
สิซื้ออยู่โต๊ะนี่ไปขอนแก่นกูสิซื้อแท้แหละ
เอาเขามาซื้อของใหญ่ยาว
ซื้อเสร็จจังว่ากันไม่กินรวด เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่เบิ่งแล้วให้สับ กดไลค์กดแชร์เอาฝามาปิดไว้เนี่ย
ของพวกมัน
ฝาหม้อมาปิดไว้ในหม้อ
ไม่แม่แกอยากกินส้มตำก่อน
กดไลค์กดแชร์กดบ่ได้กินเดี๋ยวนี้หรอกข้าวค่ำพุ่น
งั้นแก แกยังไม่กิน
ก็ทันมาแต่ว่า
ฟัง
กด ซับสไครบ์ใบบักกูดพร้อมทั้งหมักกะโล
ก็ได้ยินเจ้าฟังบ่
ฟังผมบอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวออกมาให้นะครับ
มาตำซั่วพี่น้องตำซั่ว